เทปนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Router จากทาง ASUS กันนะครับ ตัวนี้ก็มาในตระกูลของ TUF Gaming นะครับ ก็ speed ก็อยู่ข้างหน้ากล่องเลยตัวนี้ TUF เอ เอ็กซ์ สี่พันสองร้อย นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู เป็น Quad Core สอง กิกนะครับ แล้วก็ RAM นะครับ ห้าร้อยสิบสอง ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็แฟลชอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเสาอากาศเท่าที่เห็นข้างหน้าก็คือมี สี่ เสานะครับ ก็จะเป็น สี่คูณสี่ นะฮะ แล้วก็รองรับ โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ อะไรตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังมี ยู เอส บี มาให้ใช้งานนะครับ เป็น ยู เอส บี สามสิบสอง Gen หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของเขาเลยก็คือมีขา WAN ที่เป็น สองจุดห้า มาแล้วนะฮะ ก็การใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับหลักๆเลยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เป็น สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Router ASUS นะ มีมาทุกรุ่นก็คือตัว power socket นะครับ ก็มีหัวมาให้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน แล้วก็ตัวเอกสารที่เราไม่ค่อยได้ดูมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สายแลนอีก หนึ่ง เส้น ตัวเครื่องนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้านะครับ เท่าที่เห็นเลยก็ตรงนี้ก็ดีไซน์เหมือนกับรถสปอร์ตแบรนด์ดังๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดูสวยงามดีไปอีกแบบหนึ่งนะ วัสดุตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำทั้งหมด ไฟแดงสถานะจะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ TUF เป็นสีทองอยู่ทางด้านนี้นะครับ รูระบายอากาศก็จะเป็นตัว V แนวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูระบายอากาศขาออกมา ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็มีรูระบายอากาศทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีหลักๆเลยจะเห็นเสาอากาศสี่เสานะครับ ตัวเสาเนี่ยก็จะมีกัดร่องมาเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีออกส้มๆนะครับ ก็สามารถหักได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็กางออกได้ เก้าสิบ องศา เช่นกันนะครับ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนเสาอากาศได้ ช่องแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี สามสิบสอง Gen หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถัดไปที่ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ Reset Switch อยู่ทางด้านล่าง พอร์ต สองจุดห้า จี ที่เป็นขา WAN นะครับ แล้วก็มีพอร์ต LAN มา สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็ สอง พอร์ตแรกตรงนี้สามารถทำ Link Aggregate ได้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็น ดี ซี in แล้วก็ power on off นะครับ นิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูในฟีเจอร์อีกทีนะครับ ว่าตัว สองจุดห้า จี ตัวนี้เนี่ยสามารถสวิตช์เป็นขา LAN ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าตรงนี้เป็น WAN อย่างเดียว เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็มียางรองกันลื่นทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็รูจุดยึดผนัง สอง จุดนะครับ รูระบายอากาศก็ทำมาค่อนข้างเยอะดีสำหรับด้านล่างนี้ เข้ามาในส่วนของ web interface กันนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนอาจจะใช้ตัวแอปพลิเคชัน ASUS Router App อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมถนัดแบบว่า Web ยู ไอ เพราะว่ามันจะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ก็เข้ามาหน้าหลักนะครับ หน้าจอเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Router ASUS ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ TUF Gaming ออกมานะครับ แล้วก็พวกลายเส้นต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสีออกทองๆนะครับ ตามสไตล์ของ TUF นั่นเอง เปิดเครื่องมานะครับ มาดูstatus กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า RAM เหลือฟรีไว้ให้ใช้งานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เมกประมาณนี้นะครับ ก็เหลือว่าเพียงพอใช้สบายๆ เอ ไอ Mesh นะครับ ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคนที่ใช้ Router ASUS ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมานะ สามารถทำ Mesh ได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคุ้มค่านะครับ ถ้าคุณใช้ Router ASUS มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะ คุณสามารถซื้อตัวใหม่แล้วก็ตัวเก่าคุณก็มาทำ Mesh Wi-Fi ได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอ ไอ Protection นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานก็จะเป็นของทาง Trend Micro เช่นเดิมนะครับ Game Boost ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งาน OpenNAT ถูกใจคอเกมนะครับสำหรับการทำ forward port ก็ผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหากันดู Adaptive คิว โอ เอส นะครับ ก็แนะนำว่าควรทำนะสำหรับคนที่เล่นเกมเป็นหลัก คุณคุณควรจะต้องทำ คิว โอ เอส ไว้นะครับ เพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปแย่งเน็ตกับคนในบ้านหรืออะไรอย่างนี้ Traffic Analyze นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งาน ยู เอส บี Application นะครับ ก็มีเหมือนกันทุกตัวนะครับสำหรับตัว Router ของ ASUS นะครับ ก็จะมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแชร์ไฟล์นะครับทำปรินเตอร์หรือว่า สามจี สี่จี Dongle นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งนั้น เอ ไอ Cloud นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกใช้เลย มาในหัวข้อ LAN กันนะครับ ตรงนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับ มันก็ผมคิดว่าไอ้ตรงพอร์ต LAN สองจุดห้า เนี่ยไม่สามารถทำเป็นขา LAN ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะในส่วนของ WAN นะครับ ตัวนี้ถ้าคุณจะต้องการทำ Link Aggregate นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับ คุณก็สามารถมาเปิด Yes ได้จากตรงนี้นะครับ หรือจะทำเป็น Dual WAN นะครับ ในกรณีที่คุณต้องการทำ Failover หรือ Load Balance ก็สามารถมากดได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน ถัดไปนะครับ ดี เอ็ม ซี Zone ก็มีให้ใช้งาน Dynamic ดี เอ็น เอส ตรงนี้ก็ตามนี้เลย Amazon Alexa ก็มีให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ วี พี เอ็น แน่นอนเพราะว่า Router ของ ASUS เนี่ยมีมาให้หลายค่ายนะครับ วี พี เอ็น Fusion Instant Guard ก็มีมาให้ใช้ Firewall นะครับ ก็เป็น Firewall ปกติอยู่แล้วนะครับ ตามนี้เลยก็สามารถกำหนด rule เองได้ limit ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Operation Mode นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ Wireless แล้วก็ Access Point Repeater Mode Media Bridge แล้วก็ เอ ไอ Mesh Node นะครับ Firmware ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เท่าที่เช็คกันตัวนี้น่าจะล่าสุดแล้วสำหรับผลทดสอบ speed นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ระยะ ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร แล้วก็ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
ASUS TUF เอ เอ็กซ์ สี่พันสองร้อย ตัวนี้นะ ก็ผมมองว่ามันทำ speed ได้ค่อนข้างดีแล้วโอเคเลยนะครับ ก็ตาม speed ที่เห็นเลย ความคุ้มค่าของเขาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ราคาของเขาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แลกกับฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่คุณได้มา ไม่ว่าจะเป็นพวก Game Boost หรือว่าพวก วี พี เอ็น Silver ที่มีมาให้ใช้งานมากมายนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ คุณสามารถไปต่อพวก สามจี สี่จี Dongle ได้ในกรณีที่คุณอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็สายอินเทอร์เน็ตคุณเข้าไม่ถึง คุณก็สามารถใช้ สามจี สี่จี Dongle ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ พอร์ต WAN สองจุดห้า ก็มีมาให้ใช้งานนะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง LAN ที่เป็น Aggregate นะครับ ก็แน่นอนว่าคุณสามารถไปต่อ เอ็น เอ เอส ได้ในกรณีที่ เอ็น เอ เอส คุณรองรับ Link Aggregate นะครับ ข้อดีอื่นๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า Router ของ ASUS เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ยมันรองรับตัว เอ ไอ Mesh ด้วยนะครับ แล้วก็คุณใช้ถ้าคุณใช้ Router ASUS อยู่แล้วนะ คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราซื้อตัวใหม่มาอยากเพิ่ม Speed Upgrade ครับ ซื้อตัวใหม่มา แล้วก็ตัวเก่าเราเนี่ยก็สามารถทำเป็น Mesh Wi-Fi อีกห้องหนึ่งได้ หรือว่าเอ่ออีกที่หนึ่งได้อีกนะครับ ผมมองว่าตัวนี้มันค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว